เต้ยนะผมมาจากช่อง Kanom นะผมพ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 ม สำหรับเรื่อง Windows นะครับผมเช็คก่อนว่าตัวเองใช้ Windows อะไรนะครับผม สำหรับใครที่ใช้Windows 10 ที่ไม่ใช่ 64 บิตอาจจะเข้าเกมไม่ได้นะเพื่อนๆ ผมไปลงวอลดีกว่าวะวอลคูณ2วะทุกคน เราจะพลาดไม่ได้ดิแต่เราจะตีใครเข้าไหมวะเราไม่ได้กด ตีไก่ไปตีไก่ตีไก่โชว์ก่อน ไปตีไก่โชว์ก่อนแต่ว่าผมขาดอีกนิดเดียวอะผมจะได้อันนี้แล้วอะไปแต่ว่าไป ไว้ไปบึ้มไก่ในวอลเพราะว่าวอลคูณ2นะครับเราจะเก็บเหรียญกัน ผมขอเก๊กได้ปะเนี่ย ขอ เก๊ก หน่อยครับ ขอเก๊กหน่อยครับคุณหมอ <laughs> และขอเก๊กหน่อยครับ เฮ้ยขอบคุณครับ เย้มีคนเก๊กเราแล้วนะครับผมลืมกดยาอะไรอีกวะ โอ้แหลกๆผมรู้สึกว่า แผ่นเนี้ยกินทรัพยากรหนักมากเลยผมไม่แน่ใจว่า คอมที่บอร์ดผมมันจะบอร์ดได้เหมือนเดิมไหมตอนเนี้ย โอ้กระตุกกระตุกกระตุก โอ้ยเหนื่อยหนักใจเลยหนักใจสุดๆอะตอนเนี้ย ขอบคุณครับเช็ค Windows ก่อนสำหรับใครที่อยากรู้ว่าตัวเองใช้ Windows อะไรนะครับกดที่ This PC นะครับเอาเมาส์ไปจิ้มที่ This PC ยังไม่ต้องกดดับเบิลคลิกนะครับให้กดคลิกขวาแล้วก็ เลือกอันสุดท้ายนะครับผม สำหรับ Win 10 มันจะขึ้นบอกว่า Win 10 64 หรือว่า Win อะไรพวกนี้แต่ว่าต่ำกว่า Win 10 อย่าง Win 7 Win 8 8.1 อะไรแบบนี้ไม่สามารถเข้าเกมได้แล้วนะครับเพราะว่าตัวระบบป้องกันเขาไม่รองรับนะครับผม ประมาณนี้เลยนะแล้วก็ ส่วนใครที่เป็น Win 10 64 บิตแล้วเข้าไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลบเกมลงใหม่หรือว่าโหลด patch แล้วเด้งหายลองโหลด patch แบบ manual มาลงเองก่อนนะครับซึ่ง patch ล่าสุดนะครับ patch ล่าสุดจะเป็น patch นี้นะครับผมลงแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็เล่นเกมได้ปกติเลยนะเพื่อนๆก็จะเป็น patch ล่าสุดคือ 17.87 นะครับอัปเดตเมื่อวันที่ 20 เดือน 2 นะครับผมก็ดาวน์โหลดแตกไฟล์ไปโฟลเดอร์ที่โยกังเราอยู่แล้วก็ทำการเข้าเกมใหม่นะครับซึ่งก่อนจะทำ patch manual เนี่ยเพื่อนๆต้องออกทุกเกมเคลียร์ทุกเกมรีเครื่องได้ยิ่งดีอ่ะผมบอกแค่นี้ แล้วก็ทำการลองเล่นใหม่ดูนะครับอันนี้เป็นวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับผม ตอนเปิดจอใหญ่ปกติเหมือน PC พอผ่านไปสักพักมันจะหด ลงมานิดนึงอ๋อ แต่ว่ามันไม่ทำให้แล้วใช่ไหมผมเข้าใจถูกไหมเมื่อก่อนมันได้เหรอแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหม เฮ้ยผมตีคนได้วะทุกคน โอเค บึ้มไปดีบึ้มไปดีล่วงไปดีล่วงไปดีล่วงไปดี ปึ้ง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  น่าจะเป็นเพราะมันถูกอัปเดตครั้งใหญ่อยู่นะก็ไม่เชิงว่าใหญ่มากแต่ก็ใหญ่อยู่นะเพราะว่ากว่าจะเปิดก็ล่อไป 4-5 โมงกว่าจะมีปัญหากว่าจะแก้อีกนะ บึ้มนะครับโอ้โห10 เหรียญแล้วทุกคน10 เหรียญแล้ว10 เหรียญแล้วอุ้ย โอ้ เก็บเลือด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  อุ้ยธนูยิงผมอ่ะ โอ้ <laughs> ใจเย็นดิ ใจเย็นไม่ได้เลย ล่วงไปดีล่วงไปดี ตอนนี้ผมเก็บก่อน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  เก็บก่อนเก็บก่อน สีเหลืองบัฟให้ตัวเอง โอเค ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอ้โหไม่ได้สักเหรียญเลยวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาว่า14 เหรียญแล้วว่าตึงปะล่ะตึงจัด แป๊บนึงทุกคนลงวอก่อนลงวอก่อนตึงจัด14 เหรียญแล้ว มังกรปึ้ง 17,000 วิกองนั้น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  อุ้ยเลือด drop เต็มเลย16 เหรียญแล้ว16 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 เหรียญแล้ว ปั๊มเลือดก่อนปั๊มเลือดก่อนปั๊มเลือดก่อน เดี๋ยวผมจะตายผมจะตายผมโดนใครยิงอยู่วะ แป๊บนึงดิ บัฟตัวเอง ผมมองไม่เห็นเลือดตัวเองวะ เนี่ยคนแน่นอน บัฟแดงใส่ก่อนเปิดไปด้วย มังกรโอ้โหตีไม่เข้าชิบหาย โอ้โดนสวนแตก <laughs> ลุงสั่งมาฆ่าเหรอโอ้ย แป๊บนะเราต้องหาบัฟเหลืองเยอะๆก่อนนะตอนนี้คือ ผมตีเขาไม่เข้าอ่ะ เนี่ย อุ้ยโดนล็อก อุ้ยโดนซอยอุ้ยโอ้โหกดหมดทุกอย่างเลยเนี่ย โอ้บ้าผมเต็มตัวแล้วเนี่ย อ่ะเนี่ยเก็บไก่ในวอลไปก่อนแล้วกัน มันยังมีไก่ให้เก็บอยู่นะ โอ้ธนูยิงแบบไม่เห็นเลยอ่ะเรียบร้อยแพ้นะครับ วิ่งออกวิ่งออกวิ่งออกเดี๋ยวแหลกเดี๋ยวแหลก ได้มาเท่าไหร่เนี่ยหู16ป้ายไม่แย่นะ ไม่แย่นะเฮ้ยดูกดยาดิ ใครบอกลงวอไม่สนุกวะผมทำไมผมลงแล้วรู้สึกอยากเล่นนานๆเลย <laughs> แต่ว่าผมโอ้โห จะไปสู้เขาไงถ้าเซตดีนี่สู้ได้อยู่นะครับถ้าแบบว่าผมใส่เซตดีนะผมบอกเลย ผมงัดได้หมดนะถ้าผมใส่เซตดีนะดูเซตผมดิ อาวุธบวกสี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อาวุธบวกสี่ ชุดอะไรชุดบวก6แขนขาบวกสี่ <laughs> โดนยิงหลังหักดิ อ่ะเรามาดู ป้ายดีที่เราสุ่มได้มา16ป้ายนะจะได้อะไรบ้างนะกด control แรกได้เลยนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16โอ้โหเงินเยอะสุด 3M เงินเยอะสุด 3M ได้ความดีเยอะสุด300ไม่แย่นะ เอ้ยเงินเยอะสุด 3M เออใช่ใช่ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ เฮ้ยหลายร้อยอยู่นะพันกว่าเลยนะเนี่ย โอ้โหของอย่างกากอะดูดิกดยาอย่างไก่อะ <laughs> โอเคไปทำกิจกรรมไอ้วัวชมพูต่อนะครับเราจะลุ้นว่า เราจะ ได้ลูกแก้ว50 ล้านไหมนะ เมื่อกี้ลงแอบลงวอแป๊บหนึ่งนะอ่ะถึงไหนกันละเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวผมจะมีแจกโค้ดนะเพื่อนๆ